สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดม้า อรนภาโพสต์ข่าวดี เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงรุ่นใหญ่ที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างม้า อรนภา แต่ก่อนหน้านี้ก็เกิดดราม่าจนต้องพักงานหน้าจอทีวีไปแบบไม่มีกำหนด และหน้าที่พิธีกรประจำรายการต่างๆ ก็ต้องหาคนมาแทนที่ ซึ่งก็ได้ผันตัวไปทำธุรกิจ รวมถึงช่วยกิจการห่อหมกของคุณแม่ แต่ไม่นานมานี้พี่ม้าก็ได้ comeback กลับมาทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิมแล้วล่ะครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็กลับมาทำงานเบื้องหลัง ล่าสุดก็ได้ comeback กลับมาทำงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม เพราะเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมว่ามีงานทำนะ สอนบุคลิกภาพน้องๆที่เป็นนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่า comeback กลับมาทำงานในวงการบันเทิงแล้วล่ะครับ และสำหรับพี่ม้าต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะนอกจากจะเคยเป็นพิธีกรชื่อดังแล้ว เจ้าตัวยังทำงานมาแล้วหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นงานแสดงหรือเดินแบบ หรือแม้แต่เวทีร้องเพลงก็เคยไปมาแล้วด้วย จึงเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่สามารถทำงานได้หลายด้านเลยล่ะครับ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ก็ได้ทำงานในส่วนเบื้องหลัง และมีส่วนในการแจ้งเกิดน้องๆนักแสดงหน้าใหม่นั่นเอง อย่างไรก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ม้าด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ